สวัสดีค่ะน้องเป็น channel ค่ะเย้ วันนี้พามาเที่ยว สมถวิลคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศ โดยรวมค่ะ แดดแรงนิดนึงค่ะวันนี้ แต่โดยรวมก็สวยมากๆค่ะบริเวณตรงนี้ จะต้องมีเจ้าหน้าที่มาเปิดประตูให้เข้าค่ะ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ เลยอดเข้าเลย ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องปิงปิงจะพาไปดู ที่สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ โห น้องปิงปิงเจอบ้านหลังเล็กค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เราไปเจอหาดแล้วกำลังมาเดินหาน้องปิงเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ มุมสุดท้ายเลยนะคะ ที่น้องปิงปิงประทับใจ ตามกันมาเลย แอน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 นี่ค่ะน้องปิงปิงชอบมากที่สุดนี่เลย bye bye พบกันใหม่นะคะ